เดี๋ยวมาเช็คพลังงานกันหน่อยนะคะวันนี้ว่าพลังงานดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรบ้างเลือกไพ่1ใบก็แล้วกันนะแล้วก็พี่หมอจะเปิดให้3ใบนะคะคุณเลือกใบไหนพลังงานใบนั้นจะเป็นดวงของคุณในทันทีพี่หมอไม่รู้เหมือนกันว่าไพ่จะออกอะไรนะคะ เริ่มที่ใบแรกก่อน ไปแล้วนะพร้อมแล้วนะเริ่มใบแรกนะ ใบแรก9เหรียญ นะคะวันนี้คุณจะมีความโชคดีเรื่องการเงินรอเงินได้เงินปรารถนาเรื่องการเงินสำเร็จแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้จะมีเงินโอนเข้าบัญชีจะมีเงินเข้ามาในมือคุณจะมีเงินเข้ามาในกระเป๋าคุณปรารถนาเรื่องการเงินสิ่งใดวันนี้มีแต่ความสำเร็จและมีข่าวดีเรื่องการเงินค่ะว้าวไพ่ใบแรกถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากนะคะก็ผ่านไปแล้วรับพลังงานดีๆนี้ไปนะสำหรับคนเลือกไพ่ใบแรกแล้วก็ให้คุณโชคดีมากๆในวันนี้นะคะโอเคใบถัดไปเลยใครเลือกใบที่2มาดูกันนะคะพี่หมอก็ไม่รู้นะทุกคนว่าไพ่จะออกอะไรก็สับให้เห็นหลับตาด้วยแล้วก็ ค่อยๆเลือกค่อยๆหยิบมานะ มาดูกันใบนี้ก็แล้วกันปึ๊บโอ้ไพ่ Justice ความยุติธรรมการแก้ไขปัญหาไพ่ใบนี้นะแปลว่าคุณกำลังเผชิญปัญหาสิ่งใดวันนี้คุณจะแก้ไขได้อะไรที่มันไม่ถูกต้องมันจะเข้าที่เข้าทางหรือคุณโดนใครเอารัดเอาเปรียบนะคะวันนี้นะคะมันจะเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับคุณนะคะจะเป็นเรื่องดีๆความยุติธรรมสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆจะเข้ามาหาคุณในวันนี้หรือพยายามแก้ไขปัญหาสิ่งใดที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง นะคะคุณจะแก้ไขได้จะผ่านไปได้นะคะหรือกำลังรอคอยคำตอบรอคอยข่าวดีเรื่องงานหรือเรื่องเงินหรือเรื่องความรักอยู่ก็แล้วแต่วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีค่ะไพ่จะติดไพ่แห่งความยุติธรรมไพ่แห่งความถูกต้องนะคะแปลว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณเช่นกันสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่2นะคะอาจจะผ่านอะไรไปเยอะแต่วันนี้คุณจะผ่านมันไปได้ค่ะก็ผ่านไปแล้วเลือกไพ่ใบนี้ก็รับคำทำนายนี้ให้คุณแก้ไขปัญหาได้ให้คุณฝ่าฟันทุกอุปสรรคได้ให้คุณเจอเรื่องราวดีๆในวันนี้นะคะโอเคไปใบถัดไปเลยนะใบที่2แล้วใบที่3ใบที่3จะเป็นไพ่อะไรเอ่ยมาดูกันค่อยๆนะพลังงานตรงก็คือพลังงานของคุณนะคะ แต่แน่ๆอู้ใบที่3ได้ไพ่เหรียญค่ะ8เหรียญวันนี้คุณจะโชคดีเรื่องการเงินมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาวันนี้ลงทุนทำธุรกิจอะไรเห็นเงินเห็นกำไรโชคดีด้วยนะโชคดีกับการลงทุนโชคดีกับการเจรจาเรื่องงานโชคดีกับการรอคอยเงินบางสิ่งบางอย่างในวันนี้จะได้รับข่าวดีหรือใครบริหารเรื่องการเงินทำอะไรอยู่แล้วเลือกไพ่ใบนี้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ปังเป็นวันที่เฮงเป็นวันที่โชคดีสำหรับคุณเลยทีเดียวนะคะ ก็เลือกไพ่ใบที่ 3 ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็สำเร็จแล้วก็มีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่ผ่านมาไม่ว่าจะเลือกไพ่ใบไหนก็แล้วแต่ขอให้วันนี้มีแต่ความโชคดีเกิดขึ้นกับคุณค่ะ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ